สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โดนใจเฮียเฮียพามากินอาหารใต้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นอาหารใต้ฟิวชั่นนะครับ ชื่อร้านว่า Pumpkin Art Town มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับ แกงเผ็ดซี่โครงหมู รสชาติทานง่ายไม่เผ็ดมากจนเกินไปนะครับ ซี่โครงหมูนุ่มมาก เครื่องเทศกำลังดี เมนูต่อไปนะครับ แกงส้มชะอมกุ้ง เมนูนี้เปรี้ยวไปนิดนึง เฮียไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ มาที่เมนูถัดไปนะครับ หลนกุ้งสด รสชาติกินง่ายนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆ มาลองกันอีกสักรอบนะครับ ให้โอกาสเขาแก้ตัวอีกที แกงส้มชะอมกุ้ง แล้วมันก็ยังเปรี้ยวอยู่ดีนะครับ เพื่อนๆ แล้วเฮียก็ยังกินเลอะเทอะเหมือนเด็กเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังกินข้าวด้วยแก้มเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทานอาหารเสร็จก็เดินเลยมันนิดนึงนะครับ 20 เมตร ก็เจอริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่งจิบกาแฟริมน้ำ บรรยากาศร้านเขาดีเหมาะสำหรับเด็กๆมาเล่นในสวนกันนะครับ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันนะจ๊ะหนูๆ